ยินดีต้อนรับกลับมาที่ SA Luxury Auto และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงระดับตำนานซึ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัยสำหรับสนามรบยุคใหม่ นั่นก็คือ Northrop F-5 Tiger รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เดิมทีเครื่องบินรุ่นนี้เป็นที่รู้จักในฐานะเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงขนาดเบาที่มีความคล่องตัวสูงและคุ้มค่าในการใช้งาน ซึ่งเคยเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก และในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ เอฟ ห้า ได้รับการยกเครื่องครั้งใหญ่ที่ผสมผสานดีไซน์คลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย ทำให้มันยังคงเป็นขุมพลังที่น่าจับตามองแม้จะอยู่ในยุคของเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า ก็ตาม การออกแบบของ Northrop F-5 Tiger ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความเป็นเอกลักษณ์เดิมด้วยโครงสร้างกระทัดรัดและรูปทรงอากาศพลศาสตร์ แต่ได้รับการเสริมด้วยวัสดุคอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ตัวเครื่องยังเคลือบด้วยสีที่ช่วยดูดซับสัญญาณเรดาร์เพื่อเสริมความสามารถในการพรางตัว ขุมกำลังเครื่องยนต์คู่ยังคงมอบความน่าเชื่อถือและแรงขับสูง และเมื่อรวมกับระบบเผาไหม้หลังสมัยใหม่ ทำให้ เอฟ ห้า สามารถทะยานด้วยความเร็วเหนือเสียงและพลิกผันได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น ห้องนักบินได้รับการยกเครื่องใหม่ทั้งหมด นักบินจะได้พบกับห้องนักบินดิจิทัลเต็มรูปแบบที่มีจอแสดงผลมัลติฟังก์ชัน ระบบจัดการการบินขั้นสูงและหมวกนักบินแบบติดตั้งจอแสดงผลที่ให้ประสบการณ์เสมือนจริง ข้อมูลสำคัญถูกฉายขึ้นบนหน้าจอ เอช ยู ดี เพิ่มประสิทธิภาพในการรบระบบเรดาร์ได้รับการอัปเกรดเป็นเรดาร์ AESA ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันในระยะไกล ผสานกับระบบตรวจจับอินฟราเรดทำให้ เอฟ ห้า รุ่นใหม่นี้มีความได้เปรียบด้านการรับรู้สถานการณ์รอบตัว ด้านอาวุธ เอฟ ห้า ยังคงปืนใหญ่อัตโนมัติภายในลำตัว แต่ได้รับการปรับปรุงให้รองรับขีปนาวุธรุ่นใหม่ทั้งอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีและอาวุธอัจฉริยะต่างๆแท่นติดอาวุธได้รับการเสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับน้ำหนักและอาวุธหลากหลายชนิด ทำให้มันกลายเป็นแพลตฟอร์มหลายภารกิจที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการครองอากาศการสนับสนุนภาคพื้นดินการลาดตระเวนหรือการสกัดกั้น เอฟ ห้า รุ่นใหม่นี้สามารถทำได้อย่างมั่นใจ ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ใหม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงและขยายระยะการบิน ความคล่องแคล่วยังคงเป็นจุดเด่นด้วยระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ที่ช่วยให้การตอบสนองและความมั่นคงดีขึ้นเมื่อทำการบินที่ใช้แรง G สูง ขนาดเล็กยังช่วยลดพื้นที่สะท้อนเรดาร์และสามารถใช้งานในสนามบินสั้นๆได้เพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ การบำรุงรักษาก็สะดวกขึ้นด้วยชิ้นส่วนแบบแยกโมดูลและระบบตรวจสอบอัจฉริยะที่ลดเวลาหยุดซ่อมและค่าใช้จ่าย อีกหนึ่งจุดแข็งคือความสามารถในการรบเครือข่าย เอฟ ห้า Tiger ปี สองพันยี่สิบหก สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบินขับไล่ลำอื่น โดรนและระบบบัญชาการภาคพื้นเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์ สร้างสภาพแวดล้อมการรบที่ประสานงานกันอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดจากการออกแบบดั้งเดิม และทำให้ยังคงมีบทบาทสำคัญในสงครามทางอากาศยุคใหม่ โดยสรุป Northrop F-5 Tiger ปี สองพันยี่สิบหก เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมขององค์การนำดีไซน์คลาสสิกมาพัฒนาใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของอนาคต มันยังคงเป็นเครื่องบินที่คุ้มค่า เชื่อถือได้พร้อมรบและอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีล่าสุด ทำให้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการสมรรถนะสมัยใหม่ โดยไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายสูงแบบเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ Legacy ของ เอฟ ห้า ยังคงแข็งแกร่งในปี สองพันยี่สิบหก และจะก้าวต่อไปในอนาคต หากคุณชอบการรีวิวเชิงลึกของ Northrop F-5 Tiger ปี สองพันยี่สิบหก และอยากติดตามรีวิวรถยนต์และอากาศยานสุดล้ำอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตาม SA Luxury Auto เพื่อไม่พลาดการอัปเดตในอนาคต